สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้จะมาตอบคำถามเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งนะครับที่สอบถามเข้ามาว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่อาศัยหลักการทำงานแบบ VI หากสาย neutral ที่จ่ายให้กับเบรกเกอร์นั้นเกิดหลุดหรือขาดแล้วเกิดไปสัมผัสกับตัวนำของสายไลน์และสาย neutral และครบวงจรลงดินเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่อาศัยหลักการทำงานแบบ VI นั้นจะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับ เมื่อสาย neutral ที่จ่ายให้กับเบรกเกอร์นะครับเกิดหลุดหรือขาดก็จะส่งผลทำให้สายไลน์และสาย neutral ทั้งวงจรนั้นมีไฟ มีศักย์ไฟฟ้าที่สูงครับ ถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้ที่ต่อลงดินไว้นะครับเปรียบเสมือนมือของคนที่ยืนถอดรองเท้าอยู่บนพื้นแล้วเกิดไปสัมผัสกับตัวนำของสายไลน์โดยไม่ตั้งใจเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่อาศัยหลักการทำงานแบบ VI ก็จะตัดวงจรครับ เช่นกันนะครับถ้าเราเกิดไปสัมผัสกับตัวนำของสาย neutral ซึ่งตอนนี้นะครับสาย neutral ตรงจุดนี้มีไฟอยู่ครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเมื่อเราไปสัมผัสกับตัวนำของสาย neutral ที่มีไฟอยู่นะครับเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่อาศัยหลักการทำงานแบบ VI ก็ยังตัดวงจรได้อยู่ครับ จากการทดสอบนี้นะครับหากสาย neutral ที่จ่ายให้กับเบรกเกอร์นั้นขาดก็จะส่งผลทำให้สายไลน์และสาย neutral จนถึงจุดที่สายขาดนั้นมีไฟซึ่งจะมีศักย์ไฟฟ้าที่สูงกว่าตัวเราที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำเมื่อเทียบกับดินครับ ดังนั้นเมื่อเราไปสัมผัสกับตัวนำของสายไฟฟ้านะครับกระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านตัวเราลงสู่ดินเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่อาศัยหลักการทำงานแบบ VI จึงตัดวงจรได้แม้สาย neutral ของเบรกเกอร์นั้นจะขาดอยู่ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ